สวัสดีค่ะ พบกับช่องพากินพาแอ่วอีกเนาะค่ะ มาเบิ่งน้าอ้วนเสนอเมนูอิหยังมื้อนี้
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา มื้อนี้ today แกงแคไก่ครับผม นี่ผมไก่ที่ซื้อมาวันนั้นน่ะ อันนี้ไม่ใช่ไก่ปลาน่ะนี่ไก่บ้าน
อย่าตลก เอาแนะนำมีหยังแหน่
มีมะแขวงมะเขือแจ้ มีมะละตุ้งติ้งนะครับมะละเนี่ยก็ของมะละตุ้งติ้งนี่บ่
อืม
อันนี้ก็
น้องค่ะ
ไอ้ไส้อ่อนค่ะไม่ใช่ไส้แก่มันน่ะแก่กินไม่ได้ไส้อ่อนเนาะ
โอ
มียอดพ้ริก
ผักน้าอ้วนหลายแท้ว่ามื้อนี้
ผักเผ็ดผักชะอมผักละผักแคบ
ผักคุณนกบ่นะ
เห็ดหูหนู
อ๋อ
ผักมะนก
มีผักแกงแคมันก็
ผักแกงแค
อืม
โอ้มันมีแหมเยอะเลยนะแต่มันบ่ครบ
ได้จั่งใดก็เอาส่ำนั้น
ครับเดี๋ยวจะได้เดี๋ยวผมจะซับไก่ก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวมาพอกันเนาะครับ
อ่าน้าอ้วนกำลังเด็ดผัก
ตอนนี้ก็ซับไก่เรียบร้อยแล้วครับเนาะเอาแกงตัวเอ๊ะแหละประมาณสองถ้วยใหญ่ๆ
กินสอง
ผสมผักตัวนะครับ
กินสองคนเนาะ กินยังหลาย
แกงมันนะครับเพราะมันมีแผงมากินตัวไงถ้ามีคนมาแอวมากินตัวก็จะยากมากกะ
ผักสดดีเนาะน้าอ้วนเนาะ
แน่นอนกะ
โอ้ ยอดพริกงามเนาะ ถ้าเป็นทางบ้านมันสิอ่อมกบ คั่วกบเดะ ยอดพริก
เรียบร้อย
ต่อไปเฮ็ดหยังจ้ะ ตำพริกบ่
ตำน้ำพริก
ผักแค น้าอ้วนก็สิบ่ใส่แยกคือเราเด้อ ใส่รวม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 ไปเลยเดะ จับอันไหนได้ใส่อันนั้นเดะ บ่ว่าผักหน่วยใส่ต่างหาก ผักใบใส่ต่างหากคือเราเด้อ
ถ้าลูกดงมันกินอย่างนี้ก็ได้
<laughs> อย่ามาตลก ใส่บักเขือหื้นนำบ่
ใช่กะ
เอิ้นบักเขือหื้นคือกันติ
มะเขือหืนมะเขือแจ้
อ๋อ อันนี้เด้ เห็ดหูหนู
เห็ดหูหนูเดี๋ยวไว้ใส่หลังมันจะเลื่อนมันจะเละ
เอิ้นหยัง
เห็ดหูหนูนะกะ Yes หูหนูอ่าต่อไปผมก็จะตัดน้ำพริกนะครับ
อ้าว
เครื่องปรุงจริงๆนี่คนเหนือเขาก็ทำเป็นนะส่วนมากเขาจะทำเป็นเป็นหมดแหละแต่ เกลือ ตอนนี้ผมใส่เกลือลงไปแล้ว ใส่นี่ก็เป็น กระเทียมโทน
กระเทียมบ่โทนใส่บ่ได้บ่
กระเทียมตน
อะ
ใส่ได้หมดครับ กระเทียมเนี่ยก็ใส่ได้ แต่ส่วนมากผมจะมักซื้อกระเทียมโทนมากิน
มันมีก็ซื้อบ่มีก็บ่ซื้อแล้วแต่สิไปเจอตลาด
กินกินแล้วมันคึก
เออ ตลก
เดี๋ยวรอกันนะครับนะผมแกะกระเทียมแป๊บหนึ่ง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ขอบคุณที่เข้ามาพอเนาะครับ ขอบคุณจะนัก ขอบคุณจะแต่ไหนมาที่อุเล่นหน่อยไหม ขอบคุณที่เข้ามาพอเข้ามา
เราก็เป็นช่องใหม่เนาะก็เฮ็ดตะ
กดไลค์บางทีกันเนี้ยผิดๆถูกๆกุ๊กๆกักๆนะครับ
ตะกุกตะกักแหน่เนาะตื่นเต้นแหน่มันบ่เคยเนาะ
ไม่ใช่ดารา
<laughs> มันบ่เคยเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะเผื่อมัน เป็นกิจกรรมยามยามว่างว่างของน้าอ้วนเนาะ เฮ็ดไว้ท่าเบิ่ง เฮ็ดถูกแหน่บ่ถูกแหน่ก็อย่าว่ากันเด้อจ้า
เดี๋ยววันไหนถ้าผมมีเวลาหยุดหลายวันเดี๋ยวผมจะปาไปแอวที่ตลาดของทะเลที่ถูกมาก ถูก แล้วก็สดมากเลย แล้วก็มีเม็ดผักชีนะครับ ใส่ไปหน้อยหนึ่งแค่ให้มันได้กลิ่นก็พอละ
หอมป้อม
เม็ดผักชีนี่แม่ฝากมาเงื้อก้าว่าซื้อใหม่หมดแล้วบอกนั่นแม่ฝากมาบอก
แม่ฝากมา อันหยัง
อันนี้บอกแควนครับผมนี่บอกแควนผมนี่ผมซื้อมาจากเชียงใหม่
จ้ะ
ต้องไปเลือกซื้อที่มันใหม่ๆนะถ้ามันเก่าๆแล้วมันกลิ่นมันบ่หอมครับกลิ่นมันจะหมด
จะจะหมดแล้วเนี่ย
มันก็คล้ายๆพวกน้ำหอมพวกมันระเหยอย่างเงี้ยคล้ายๆกัน
อ่าเดี๋ยวรอน้าอ้วนโขลกก่อนเนาะจ้ะ
ครับจากนี้ก็จากนี้กันต่ำครับผม
โอเคค่ะน้าอ้วนก็ตำพริกแล้วแล้วมาเบิ่งวิธีทำของน้าอ้วนเลยค่ะ
เดี๋ยวรอไอ้กระทะมัน ฮ้อนเตี้ยวฮ้อนด่วนกันนะครับเนาะนี่มันกำลังเปิดไฟอยู่
ฮะ คั่วนะ เปิดหรือยังล่ะ
ครับน้ำพริกผมเรียบร้อยแล้ว
ไหน
น้ำพริกแกงอ่อม
แกงแคใช่ไหมล่ะ
เออแกงแคไม่ใช่แกงอ่อมเอามันก็คล้ายๆกันนั่นแหละแต่มันเดียวกัน
อ๋อ
แต่ว่า มันมันมันอันเดียวกันนั่นแหละแกงอ่อมแกงแค่น่ะ
อืม
เอาไปพริกอันเดียวกันนั่นแหละเอาแกงแค่ก็ได้แกงอ่อมก็ได้
โอเค แล้ว
เอาพริกลงไป
อืม
หั่นเงียบเงียบเอ็มดังเลยเหรอเนี่ย อ้าว ไก่ลงไปโอ๊ยโอ้น้ำ
เป็นหยังคั่วให้มันแห้งนี่อ้าย
เอาคลุกเข้ากับพริกมันเข้ามา เดี๋ยวลองพริกมันเข้าจิ้นไก่ครับนะครับเนาะแล้วก็ค่อยใส่น้ำมัน อ้าวตอนนี้ก็ได้เติมน้ำแล้วครับเนาะพอมันแห้งได้ก็เติมน้ำเลย
โอเค
โอ้ยกิน สุดสวด
เดือดแล้วก็รอใส่ผักบ่อ้วนบ่
อืม
โอเคเดี๋ยวรอเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ
นี่ก็รอแค่ให้ไก่มันสุกครับผมกะน้ำแห้งพอดีอ่ะ
ซ้ำ
ในระหว่างที่รอครับผม น้ำแก๊กฮวย
สมุนไพรอีกละ
อายุเยอะๆแล้วต้องพึ่งสมุนไพร เดี๋ยวรอแกงสุกกันนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะตักมาให้พอ โอ้ยไก่ยังบ่เปื่อยนะครับเนาะเดี๋ยวรอน้ำแห้งผมสักกำแล้วก็เราจะใส่ผักกันครับแต่ตอนนี้ผมใส่ไปนั่นแหละใส่ ไอ้ไส้อ่อนข่า บะแขว้งแล้วก็
หน่อข่าบ่หน่อข่านี่ไส้อ่อนข่า
อ่า <laughs>
โอ้
ไอ้ อันไหนก็ มะละ เพราะว่ามื้อนี้มันสุกจ้าไงผมก็เลยใส่ไปก่อน เดี๋ยวรอให้น้ำแห้งกันนะครับเพราะว่าเราจะใส่ผัก อ่า เดี๋ยวก็ได้ที่ที่จะได้ลง
ผักสวนครัว
ผัก ดูครับผักโอ้โหดูดิ
ชอบบ่ว่าน่ะ
สุดๆผมชอบสมุนไพรครับ
อืม
ทุกอย่างที่เป็นสมุนไพรผมชอบ
โดยเฉพาะน้ำมะตูม ไอ้อย่างแดงๆน่ะอ๋อพริก ใส่หน่วยมันด้วยกะ
ใส่กัน โอ้โห
ลงไป
อายุเยอะๆแล้วต้องพึ่งสมุนไพรครับ
เป็นตาแซ่บเนาะโอ้โหสีสันเป็นตาเผ็ดจี๊ดจ๊าดขนาด อืม
แก่งมาตามสุกด้วยมือไม้สั่นไปแล้วครับ อุ้ยอ่ะอร่อยอร่อยอร่อย
นี่หยัง หิวข้าวบ่ อ้วนน้ำมูก
สมุนไพรบะเติงครับ <laughs> แล้วก็มีแหมอย่างหนึ่ง
อิหยัง
ที่ขาดไม่ได้เลย
อ้ายลืมใส่กะ
ตัวนี้มันต้องใส่ที่หลังอยู่แล้ว
อ๋อ ปลาแดก
สองช้อนโต๊ะพอ
ใส่ปลาแดกลงไป
เอาหน้ามันอย่างเดียวนะเพราะว่า
อืมกิน กินนี่ออกแบบ เอ้าคน
จะไปอู้ว่ากินตะกินเป็นตัวมันอันไหนหันนะ
คือหอมไงไม่ใช่ว่ากลิ่นแบบ รังเกียจนะกลิ่นคือแบบอืมหอมอ่ะ ถ้าผู้ใดบ่ถือกลิ่นก็บ่ว่าจั่งใดล่ะ
โอ
เอ้
ยนะ
อ คือสิแซ่บเนาะอ้วนเนาะ
โอ้โห
ซิมเนาะ
ดูส่วนส่วนส่วนขาของของไก่อะดูดิ
ใส่ผงนัวยัง
ยังเดี๋ยวรอรอใกล้ใกล้จะใกล้จะตักออกก่อน
อ๋อใส่เลย จะตักออกแล้วเนี่ย ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
อ่าจัดไป
ใส่ผงนัวจักสองทัพพี หนึ่ง สอง เบ้อ มักหม้องนี้แหละ
อ้าว
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องแซ่บ
มาเด้อใครอยากกินก็มาเด้ออยู่ใกล้ๆเนี่ย
มากินข้าวกันนะอ้วนเด้อ แกงแคไก่บ้าน
ขอบคุณที่กดติดตามกดชมกดไลค์นะครับเนาะขอบคุณจ้านะครับผม
โอ้
เอาละครับวันนี้แกงกระสุกแล้วครับเนาะ
เอาตักให้พี่น้องเบิ่งแหน่
มาใครอยู่ใกล้ๆเอาถ้วยมาใส่เด้อ
ก็ว่าสิแกงน้อยๆคือหลายแท้อ้วนเต็มหม้ออะเนี่ย
บอกว่าไงวะแกงก่อนสักสองถ้วยอ่านี่ถ้ามีหน่อหวายใส่หน่อยนะโอ้โห
สิขมอำลำติเนาะ
แจ่มเลย
อื้อหือ
โอ้โหพอตักอีกพอนั้นจะหมด
แล้วก็เอิ้นเขามากินย้านมันหมด
<laughs> นะครับเปิดไฟอุ่นไว้ครับเนาะ
โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งโอ้โห
มาเด้อ มาเด้อวันนี้กับข้าวมีอยู่มันมีกะปิครับผมไข่ทอดมีบะแตงเนาะแล้วก็มีผักลวก
อืม มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน
ใครชอบเมนูผักแบบนี้ก็มาเด้อครับ
จ้า
ขอบคุณที่พอคลิปที่กดติดตามกดไลค์นะครับเนาะขอบคุณเจ้านักครับผมคลิปนี้กันไปอีกก่อนนะครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ